บริเวณลำลูกกาจะมีหลายโครงการนะครับ เริ่มจากการขยายช่องทางและเพิ่มช่องทางในบริเวณช่วงทางออกจาก 2 ช่องทางเป็น 4 ช่องทาง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางแยกต่างระดับลำลูกกา การขยายช่องจราจรในบริเวณและการวางระบบระบายน้ำเสร็จแล้ว ช่วงสะพานยกระดับก็เสร็จแล้ว และสะพานยูเทิร์นกำลังจะเสร็จในช่วงเมษายนนี้ด้วย และในบริเวณแยกร่มไทรในด้านการก่อสร้างขยายช่องทางก็เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนการก่อสร้างวงเวียนในบริเวณแยกคลอง 5 มีการก่อสร้างแล้วบางส่วน เพราะต้องรอให้โครงการในส่วนของสะพานยูเทิร์นเสร็จสิ้นก่อน สรุปก็คือก่อนกลางปีนี้จะสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนครับ